สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม Ep.4 ครับภารกิจกู้ Volvo แล้วก็เจ้าแคท ตอนนี้ Volvo เริ่มขยับแล้วครับ สตาร์ทได้แล้วนะครับ ต่อไปก็ น่าจะเป็นการลากครับ ฝั่งโน้นก็ ตักขี้ตมออกครับ เจ้าแคทยังปลอดภัยดีครับ ตอนนี้เกี่ยวสลิงแล้วครับ นาทีระทึก กำลังจะมา รถมีอาการโหลดครับ ต้องใจเย็นๆครับ ถ้าใจร้อนอาจจะไม่ปลอดภัยครับ มีอาการโหลดครับตอนแรกๆมายังไม่โหลด น่าจะเป็นกับเครื่องร้อนครับ ตัวนี้145แรงม้าครับ เครื่องมิตซู โอ้จะไหว <laughs> โอ้มันจะดับแล้วนั่นดับเลยครับ จะมีแรงลากไหมเนี่ย โอ้ ตายเลย ดับคามือ จะลากขึ้นไหม ถ้ามีอาการโหลดแบบนี้น่าจะลำบากครับ โหลดทั้งสองเลย 320B ก็โหลดครับ เหมือนจะมีการตั้งลำให้ชิดๆกันนะครับ เอาไม้ไปครับเอาไม้ไป ข้างบนยังนุ่มเนียมอยู่เลยครับนี่ ยังนุ่มนิ่มอยู่เลย EP 4จะขึ้นหรือเปล่า แต่ EP 1 EP 2 EP 3ก็ยังไม่ได้ลากนะครับอันนั้นคือเตรียมการไว้นะครับเตรียมไม้เตรียมอะไรตัก น้ำตักขี้ตมออกครับ โอ้เกี่ยวเป็นรูปตัววีครับ ลองไม้ดีๆก่อน ขอให้ขึ้นครับ มามาโอ้ <laughs> มา เอาเครื่องดับเดี๋ยวเครื่องดับ เดี๋ยวโอ้โห ตอนนี้เครื่องดับครับสตาร์ทไม่ติดเลย อ๋อติดแล้วครับ มา ไป แจ๋ว เรียบร้อยครับ สุดจัดครับ ใจเย็นใจเย็น ลากขึ้นครับสุดจัดครับ ยังเหลืออีกคันหนึ่งครับ โอ้โหครึ่งลำเลยครับ นครดินด่วนปลอดภัยแล้ว ดีใจกับเสียหยองด้วยครับ เสียหยองรู้สึกยังไง
นักรบต้องมีบาดแผลครับ
<laughs> โอ้นักรบต้องมีบาดแผล ยังเหลืออีกคันหนึ่งครับ
ยกผมไปเลิกไหนเรื่องแบ่งให้สายครับ
นี่ครับเดี๋ยวให้พี่แกลากขึ้นครับ ถอดสลิงไม่ได้ครับ ปลอดภัยแล้วแหละอยู่บนไม้แล้วครับ
ทำเองล่างเองนะเจ๊พ่อมา
เอาไปล้างอยู่ไหนที่นี่
ล้างนี่ครับ เวลาคิดแหละ
เห็นว่าจะให้ช่างสูตรมาเช็คด้วยครับ
เอาดึงขึ้นเองเอาดึงลง ฮักกันเด้ไอ้รถว่างคนผูกพันกันโอ้ตอนนั้นเพื่อนมันไปแล้วเนี่ย โอ้ดีเนี่ย สูงก็ดินอยู่
ฝั่งนู้นก็เอาขี้ตมออกใส่ไม้เข้าไปก็น่าจะขึ้นเหมือนกันแหละ แต่ไม่รู้ว่าเครื่องสตาร์ทติดหรือเปล่า นี่ครับพระเอก พระเอกครับสวัสดีครับโอ้สุดจดเอ้ยสุดจัดสุดจัดครับ นี่ชื่ออะไรพี่
แซคครับผม
ฮะ
แซค
ซัก พี่ซัก
นักจก
ฮะ
แซคนักจก
ซักนักจก โอ้ขับรถบริษัทนี้ป่ะ
ครับผม
ซักนักจกนี่มักจกเหรอ สามชาหน่อยสามชาหน่อย พี่แกก็จะลากอย่างเดียวครับ <laughs> โอ้ สุดยอดสุดยอด เออยางแน่ไหม <laughs> ชอบ TikTok แสดงว่าแกดู TikTok ด้วย เออ เออ <laughs> เออ โอ้สุดจัดสุดจัดครับ โอ้ยดิ นี่แหละครับพระเอกตัวจริงครับนี่ เออพอ ปลอดภัยแล้วครับ ดีใจกับเสี่ยหยองด้วย ต่อไปก็เอา ไปกู้แคทกัน
แกรถกระบะเดี๋ยวมาหรอวะ แกเลี้ยงอยู่หลังรถกระบะไอ้หลังรถไถน่ะ
มีหลังไอ้ใบมีดครับ มันฉีดแล้ว จังหวะมันถึงพอดีเลย
โอ้เสียแบงค์เละเลย
ได้แล้ว ผมไปหนังเดี๋ยวค่อยไปเปิด เดี๋ยว แล้วย่างออกไปตรงเขาอ่ะ ว่ามันไฟกันเลย
คันนี้จัดมา1.2 ล้านครับ EC210B เครื่องคอมมอนเร็ว
ย่างไปไล่ไหนวะ คนอย่างเงี้ยเขาบอกตัดไปนี่แล้วก็ย่างเลาะไปนี่ถนน
สัมภาษณ์นะครับเป็นยังไงครับ
เป็นยังไงครับลูกพี่ โอ้ แกะสลิงไม่ได้ครับ ระวังหัวล่ะ
โอ้จะวิ่งไปไหนได้ยัง วิ่งใส่หน่อยช่วย วิ่งไปพูดเลยใส่ไป
เดี๋ยว
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ติดตามกันต่อกับแคทครับ โอ้บุกกีใหญ่อยู่นะนี่ น่าจะ1 คิวได้ครับตัวนี้